คนนี้คือผิดที่สุด มึงช็อกโกแลตขาวเหรอ
มันมีความกลิ่นเหมือนสาหร่ายปะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันจะมา spoil ตัวเองละ <laughs> คือเป็นคนชอบกินชาเขียวมาก เราก็เลยจะสั่งชาเขียวทุกร้านที่เราอยากกินจากในประเทศไม่ใช่ในกรุงเทพมากินกันค่ะ ฉัน ฉันว่าฉันต้องเก็บกดนิดๆ <laughs> จากการจากการหากินแหลกล้างโลกมันจะต้องแบบ ฉันรู้สึกฉันถูกจำกัด ฉันวันนี้ฉันจะต้องปลดปล่อย จริงๆคือเครียดแหละอยู่บ้าน ก็ต้องเข้าใจ ก็จะสั่งชาเขียวมากิน ฉันจะแบบอยากลองชิมว่าร้านไหนที่ฉันชอบที่สุดค่ะ มาค่ะ เริ่มสั่งกันเลยค่ะ ร้านนี้มีเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่ list มาตอนนี้นะคะ น่าจะมี ยี่สิบ ประมาณ แต่ว่ามีบางร้านที่แบบไม่อยากสั่งแค่เมนูเดียว อยากแบบ อยากจะลองหลายๆหลายๆเมนู แต่ว่าสถานที่มันไกลกันมาก เราก็เลยแบบวันนี้จะมีคนมาเยี่ยมเราใช่ไหมเราก็แบบ เธอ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 เราฝากแบบถือมันให้หน่อยนะป้าจากแบบแถวๆบ้านเธออะ เราก็เลยจะแบบมีส่วนหนึ่งที่จะมีคนซื้อมาฝากนะคะ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราจะกดสั่งค่ะ นี่ นี่เป็นร้านที่อยากลองมานานมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลองติดโควิดก่อน แต่ว่าร้านเนี้ยอยากสั่งหลายเมนูมากเลยอะเมื่อคืนคุยแบบคุยกับตัวเอง ว่าแบบ เอ๊ะหรือจะสิบแต่สิบก็เกินไปเหมือนคนบ้า แม่ก็จะไม่ปลื้มเท่าไหร่เดี๋ยวนะ ร้านนี้ให้เดาก็คือร้าน mtch ค่ะ เขาอ่านว่าอะไรมิดปะมิดหรือเปล่า
อ๋อรู้แล้วเราเคยกิน
รอ
มิช
ใช่ไหมมิดใช่ไหม
แถวอารีป่ะ
yes มิดใช่ไหมนั่นแหละอยากกินมากเลยอะดูโด่งดังมากอะ อร่อยไหมคะ How are you today ไม่บอก
อืมความลับ spoil ไม่ได้
เขาไม่ spoil เรา แล้วเรากดสั่งเลยหนึ่งนะ หนึ่งร้านผ่านไป ไปต่อ
เดี๋ยวเพิ่ง ขอใหม่ จำเมนูได้ป่ะ
อุ้ย ถ่ายไปหน่อยสิ
ชาเขียวนะ
ตายแล้ว ชาเขียวเรามาส่งแล้วค่ะ
ซื้อแบบพรีเมียมสองอัน กิฟ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กิฟอธิบายดิ
มันต่างกันยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มันมีไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้ว่าต่างกันยังไง
อ้าว
เดี๋ยวส่ง story ไปให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จากร้านอะไรอะคะ
อันนี้จากร้าน
สปริง matcha
spring matcha ใช่ไหมคะ เห็นหน้าได้ไหมคะ <laughs> spring matcha จากสัมมากรค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ค่ะ ชาเขียวของเรา ได้มาจากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ จริงๆเปล่าหรอก แฟนน้องชาย บ้านอยู่สัมมากร แล้วเขาแล้วเราก็บอกเราจะรีวิวชาเขียววันนี้ แล้วแถวสัมมากรมีร้านหนึ่งดัง กราบช่วยซื้อมาฝากหน่อย นางก็บอกอุ้ยอันนี้เคยซื้อมาฝากแล้วไง แล้วเอาล้อล้อเขาบอกนางก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้นางจะซื้อมาฝากอีกรอบ ก็คือนี่แหละนางซื้อมาฝากอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้สั่งเสร็จทุกร้านแล้วค่ะ ช่างเหนื่อยนิดหนึ่ง นั่นแหละ เราเวลานี้คือได้แต่แบบสวยรอเข้าใจไหมฉันได้เป่าผมทำสวยแหละ รอดื่มชาแล้วล่ะค่ะ เตรียมดูได้เลยนะคะ วันนี้ทั้งหมดกี่ร้านกันแน่ ไปทางนี้ต้องมองไป กดอ่อนแล้วค่ะ ตามมาเร็ว ขอบคุณค่ะ เย้ร้านแรกมาถึงแล้วโผล่มาจากใต้ท้องรถ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยอีกอย่างเหนื่อยปิดประตูนี่แหละทำไมดังจังวะ ตอนนี้ล็อตสุดท้ายก็มาแล้วค่ะ มาพร้อมกับ เย้ ผู้ช่วยชีวิตเรา
สวัสดีค่ะ
ไปมาทั้งหมดกี่ร้านคะ
เจ็ดจริงๆควรจะเป็นแปดต่อ ปิดไปหนึ่งร้าน
ข้างมันปิด <laughs> ขอมารับค่ะ ขอบคุณค่ะผู้มีพระคุณ <laughs> มาค่ะ และตอนนี้ของทุกร้านก็มาถึงที่นี่แล้วมาครบแล้ว เราจะมาเริ่มรีวิวกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ก็พร้อมกันแล้ว สิบเจ็ด ร้าน ซึ่งเราขอแบ่งอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ว่าคือ หนึ่ง โซน Specialty Tea คือเป็นร้านที่แบบเน้นด้านชาขายชาเขียวเป็นหลัก กับสอง ร้านชากาแฟ แต่ว่าก็คือมีชาเขียวเป็นเมนู side dish แหละ เป็นเมนูแบบหนึ่งในเมนูที่มีอยู่ในร้านกาแฟ ซึ่งเขาว่าดีกัน เราก็แอบสั่งมา ซึ่งราคาก็จะแบบ ก็จะมีแบ่งเป็นสองคล้ายๆเกือบกึ่งสอง rank นะ แล้วก็ เออ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้คือเราจะพูดถึงรสชาติในแบบ Delivery นะ มันมันคือคงไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนถ้ากินที่ร้านอะกินที่ร้านคือชงเสร็จเขาควบคุมทุกอย่างดูให้ถูกต้องแล้วก็กินอันนั้นจะอร่อยที่สุดเนาะ แต่ตอนนี้ด้วยเรื่องโควิดเราก็จะทำเท่าที่ทำได้แหละค่ะ แล้วก่อนรีวิวต้องบอกก่อนว่าจริงๆ พื้นฐานการกินชาเขียวเป็นคนชอบชาเขียวขมนิดๆ แล้วก็รสเข้มๆ ดังนั้นในการรีวิววันนี้จะ based on คนที่ชอบรสอย่างนี้นะ จะเริ่มเซตแรกด้วยเป็นชาเขียวตัวที่เป็น side menu ก่อนเนาะ ก็จะไม่ใช่ร้านที่เป็นแบบ special ชาเขียว แต่อันนี้ก็ก็มีตัวหน้าดู นี่ค่ะ ร้านแรก บิวแลบ ซึ่งราคาโหดมาก กินแล้วนะครับ คนดีกว่า ฉันว่าอาจจะมีสักอย่างเหรอวะ ความรู้สึกคือ มันเป็นชาเขียวที่นมแล้วก็ค่อนข้างจาง ค่อนข้างไปทางจางมากๆ กลิ่นชาเขียวอ่อนมากๆ แต่จะมีความสากๆหรอ ความย่าๆ คือปกติชาเขียวชอบกินที่มันย่าๆหน่อยนะว่าคือแบบจะจะมีความแบบชาๆที่ปลายลิ้น แต่อันนี้จางมาก นมเยอะอ่ะเนี่ยหนักนม มาค่ะ ต่อกันที่ตัวดีกว่าตึกแถว ตึกแถวก็จะแปดสิบห้าบาทมั้งประมาณตึกแถวแปดสิบห้าบาท เป็นร้านที่อ่านในทวิตเตอร์เจอแล้วก็บอกว่าร้านนี้เข้มกว่าที่คิด แล้วก็เลยโอ้โอเคโอเคขอลองขอลอง แต่สีหน้าก็เข้มอยู่นะ อืม ฉันว่าชาแบบเดียวกัน ชาที่มันเป็นแบบ ชาเขียวที่มันออกยากๆนึกออกไหมทุกคน เหมือนกินกันกินทาโกยากิ ร้านกินทาโกะ ชาเขียวมันจะเป็นแบบ ก็ยังไงวะ เป็น เป็นแบบ เหมือนเป็นชาเขียวที่โอเค ไม่ใช่ matcha แบบเกรดพรีเมียมที่มันละเอียดละเอียดละเอียด แล้วนี้ก็จะเป็นแบบขมๆ แต่ว่าไม่อมหวาน แล้วก็จะเน้นฝาดอย่างนั้นอะ แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบถือว่าโอเค อร่อยอยู่ค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม คือมันจะมีชาเขียวแบบที่มันแบบ จะเห็นเม็ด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 ชาอยู่อะ ก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่า ต่อไปอันนี้ อันนี้พี่ซื้อมาฝากคนเมื่อกี้ ที่เขาบอกว่าร้านนี้ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอร่อย ซึ่งก็คือร้านอาริงาโต้ อาริงาโต้จากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในราคาย่อมเยาที่สุด น่าจะสามสิบกว่าบาท พี่เขาบอกว่าเป็นราคาเป็นแบบสามสิบกว่าบาทที่อร่อยอยู่ อ๋อเราเข้าใจละ น่าจะอร่อยนมข้นแหละ <laughs> คือ คือรสมันหวาน มัน เข้ม แต่อันนี้เป็นชาเขียวที่มีกลิ่นนิดๆนะ กลิ่นเหมือนกับ ดอกไม้ดอกไม้นิด
เขาเรียกว่าชาเขียวมะลิ ใช่ไหม
ๆมันไม่ใช่ชาเขียว ไม่ใช่เขียวตามือแบบไม่ใช่เขียวชาเขียวมะลิตามืออย่างนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนชาเขียวที่ใส่ชานมไข่มุกเหรอ เออ มันจะแบบมีกลิ่นแบบ ไม่รู้กลิ่นนมข้นหวานนี่แหละส่วนหนึ่งอะ คือกลิ่นนมข้นหวานมันแรงมากอะตัวเนี้ย ชาเขียวทั่วไปค่ะอันนี้ ต่อไปที่ Factory Coffee พญาไทค่ะ จริงๆฉันว่าพวกนางทุกตัวชาใกล้ๆกันเลยอะ อันนี้ก็จะมีความแบบกลิ่น กลิ่นเนอๆอะ เรียกว่ากลิ่นเนอๆ กลิ่นแบบ กลิ่นชาเขียวจะอมดอกไม้ดอกไม้นิดๆอะ แต่ว่านมอะ นมก็นวลๆแหละ เจ้านี้คือ จะออกนมสดเยอะๆ หนักนมสดเหมือนกัน แต่ว่ามันกว่า บิวแลบ เจ้านี้จะออกแบบนมมันๆมากกว่า แต่ก็นั่นแหละนมมันแรงไปชาเขียวไม่ค่อยออกเท่าไหร่ คุราสึ เจ้านี้อยากลองมานาน เขาเป็นเจ้ากาแฟญี่ปุ่นใช่ไหม ที่พ็อกเก็ตบอก อยากลองตั้งแต่พ็อกเก็ตที่เป็นตากล้องบอกว่าเป็นกำลังกาแฟมาจากญี่ปุ่นแล้วแบบหรอ ขอลองหน่อย เราอาจจะผิดฉันว่าฉันว่าฉันทำละลายหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ แต่ว่า มันจางมากเลยอะ สิ่งนี้กับสิ่งนี้คล้ายกันมาก บิว บิวแลบกับคุราสึ เหมือน มันเป็นนมที่นมก็ไม่ข้น แล้วชาเขียวก็ไม่เข้มเท่าไหร่อ่ะ ก็แบบมีความจางๆไป แต่ฉัน ด้วยความ to be fair ฉันว่ามันก็อาจจะแบบส่วนหนึ่งจาก Delivery ฉันจะไม่ตัดสินเขาจากแค่นี้ ถ้าเกิดเรามีโอกาสเราจะไปที่ร้านและชิมอีกรอบนะคะ สองตัวสุดท้ายจากร้านสุดดังก็คือ True Coffee แล้วก็ Starbucks แต่ True Coffee อ่ะเคย เคยชอบนางอยู่ช่วงหนึ่ง นางเรียกว่านิชิโอะ matcha นะ แต่ว่าชอบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบนางแก้ไขสูตรแล้วอ่ะ น่าอร่อยรู้สึกว่าเข้ม เนี่ย น่าจะมีความขมๆของชาเขียวอยู่ในลิ้นอยู่นิดนึง แล้วก็หอมๆ แต่ก็อาจจะมีแอบแอบมีกลิ่นชาเขียวมะลินิดๆนะ ที่แบบที่จมูก ปกติเวลาสั่งตัวนี้ที่ True Coffee จะสั่งใส่ soy milk รู้สึกว่ามันเข้ากันมากกว่า พอเป็นนมสดก็เลยแบบ อืม ก็โอเค ก็คือชาเขียวก็มีรสชาติแหละ มีกลิ่นนิดหน่อย นมก็ นมก็ นมก็นมสดดี ไม่ค่อยจาง อันนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าถามว่าชอบมากไหมก็ ก็ยังไม่เท่าไหร่ เพราะกลิ่นมันอ่อนๆเนาะ Starbucks ค่ะ Starbucks นี่ต้องบอกว่าแพ็กเกจสวยมาก แพ็คมานี่ก็ตกใจอะในหมู่ทุกคนอะ Starbucks คือกินขาด แต่นางมีหลายสาขาเข้าใจนางแหละ นางมีความเฉลี่ยต้นทุนได้ถูก ที่เหลือ Starbucks ก็ ก็ใกล้ๆนะ จะมีความใกล้ๆกับโซนๆเนี้ย มีความก็ ก็ชาเขียวที่ไม่ขม แล้วก็หอมนิดๆ เรื่อยๆน่ะ มาค่ะ ด้วยความที่มันเยอะจัด เมื่อกี้ลืมกินไปหนึ่งร้าน O O K O O O B K K นะคะ ร้านกาแฟแถวทาวน์อินทาวน์ แล้วว่าร้านนี้กลิ่นชาเขียวก็หอมอยู่ ใช้ได้ แล้วนมก็ไม่จางเกินไป เฮ้ย เราว่าร้านนี้ร้านนี้ใช้ได้อยู่ ในหมู่ทุกตัวอาจจะร้านนี้โอเค เกือบที่สุด อืม ก็จะออกสายแบบไม่ค่อยหวานเด้อ ไม่เรียกว่าไม่ค่อยหวาน เรียกว่าไม่หวาน หวานน้อย ซึ่งชอบไง แล้วก็รสชาติค่อนข้างจัดที่สุด โอเคอยู่ แต่ดูสีนางก็ได้แหละ จริงๆ สีนางก็สวยที่สุดในหมู่ทุกคน มาค่ะ ต่อด้วย specialty ของเรา แป๊บนึงครับ อีโอโมเตะนี่คือเป็น specialty อะ เอาใหม่ ทุกคนคะ ไม่ใช่แค่ O O B K K ที่เราลืม โอโมเตะซังโดนั้นก็อยู่ในหมวดนี้ค่ะ หมวดร้านกาแฟเหมือนกัน ซึ่งโอโมเตะเนี่ยฉันจะบอกเลยนะว่านางแพ็คมาเวลาส่งได้แบบโหดมาก นางไม่แปะอะไรมาเลยเว้ย แล้วแบบมันก็ถึงบ้านไม่มีความหกออกมาข้างนอกเยอะมาก ฉันแบบเจ็บปวดใจ มาค่ะ มาเริ่มกันของโอโมเตะ โอโมเตะซังโดเป็นชื่อถนนที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคน เป็นชื่อถนนที่ฉันสามารถพบเจอดาราที่ดิฉันแอบชอบได้ คิดเองก็จะได้เจอเพราะเขาชอบไปเดินถนนเส้นนี้กัน เป็นย่านแบบวัยรุ่นชิคๆเนาะ โอ้คนเลือกสีก็สวยอยู่ มา อืม ร้านนี้คือ คือแตกต่างเลยนะ ร้านนี้คือชาเข้มมากๆมากๆมาก แต่ก็ออกย่าๆแหละ แต่ว่าก็คือเป็นหญ้าที่ค่อนข้างโอเค เข้ม เข้มที่สุดเลยอะ ในหมู่ทุกคนฝั่งนี้ เข้ม เมื่อกี้ว่า O O K O O O B K K เข้มแล้ว อันนี้คือไต่ระดับขึ้นมาของความเข้ม ของความขม แต่อันนี้คือขมแบบขมโดด ใครไม่สายขมอาจจะแบบไม่รอด เพราะว่ามันขมจริง ฉันชอบเพราะว่ามันขมดี แต่ถ้าถามว่าชอบสิ่งไหนระหว่าง โอ บี เค เค กับโอโมเตะ ฉันว่า เออ ฉันอาจจะเลือกโอโมเตะ ฉันว่ามันเข้มดีอะ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มหวานนิดนึงนะ เพราะมันแบบมันขม มันขมแล้วมันเข้มจนแบบ จนขาดรสหวานไปนิดนึง มันก็เลยไม่กลมกล่อม แต่ โอ บี เค เค อะ ด้วยความที่มันขมไม่มาก แล้วมันก็อมหวานนิดๆ มันเลยกลมกล่อมกว่า แต่ถ้าถามว่าชอบความขมชอบขมโอเตะค่ะ แล้วเราก็หมดจริงๆของฝั่งร้านกาแฟที่มีชาเขียวเป็นไซส์ค่ะ แต่ความดีของกาแฟเชนเหล่านี้ bim ว่าคือมันหากินง่าย แค่นั้นแหละ แต่ถามว่าแบบสายชาเขียวต้องตำไหมอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้ขนาดแบบโหต้องไปตำ ก็แค่แบบถ้า ถ้าวันไหนเซียนอยากจัดแล้วเดินผ่านก็จัดได้ มาถึงเซตที่สองกันค่ะ ซึ่งเซตนี้คุณครูจะเข้มงวดหน่อยนะคะ มาค่ะ เริ่มจากการดูสี เอาจริงๆปะ ขอประทานอภัย ฉันว่าสีน้องสองคนนี้อาจจะไม่เหมาะกันผู้แข่งขันในรอบนี้ของเรา เธอรู้ออกปะ คือฉันว่าน้องคนเดียวจะเป็นแบบชาใสๆที่ใส่นม นางก็เลยเป็นสีแบบนี้นางอาจจะไม่ใช่ matcha ส่วนน้องชาโคสีนางก็คือเอาด้วยความสัตย์จริงด้วยราคาของนาง ซึ่งถูกกว่าพวกนี้ประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งเท่านั้น นางจะหกสิบกว่าบาท พวกนี้อาจจะร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบ นางก็เลยสีได้ประมาณนี้เท่านั้น ดังนั้นขอเริ่มจากน้องสองคนนี้ก่อนหวานมากเลยอะช็อก คือ คือชาก็ ชาก็หอมแหละ แต่หอมอ่อนๆอะ ขอส่งน้องไปอยู่กับทีมแรกเลยนะคะ ขอส่งน้องไปอยู่กับทีม เอ่อ ร้านกาแฟที่มีชาเป็นเมนูรอง คือหวานจัดๆอะ แล้วกลิ่นชาอ่อนๆ อืม เอ่อ อืม ส่งน้องไป <laughs> ขอโทษค่ะ ต่อมา ที่ Time and Space จริงๆร้านนี้ดังชาใสอะเธอ ชาดอกไม้ชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกเขามีเมนูชานม เราก็เลยโอเคลองสั่งมาดู อ๋อ ฉันรู้ละ นางเอาชาใสมาทำจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ากลิ่นชานางไม่เหมือนชาเขียวเว้ย กลิ่นชานางคือ เหมือนชาพวกแบบ ชาน้ำผึ้งชาดอกไม้ กลิ่นคือหอม flower ขึ้นมาเลย หอม หอมเหมือนหอมเหมือนหวานอะ แล้วก็ เออ เหมือนชาใสเขาใส่นม ซึ่งฉันว่ากลิ่นหอมนางคือเด่นขึ้นมาเลยนะ หอม ใช้ได้ แต่ถ้าถามว่านับเป็นชาเขียวไหม ขอไม่นับน้องเป็นชาเขียวค่ะ ขอผ่านค่ะ คือเอามาก่อน ชาเขียวมีสองแบบ matcha คือเป็นแบบชาเขียวผงๆเข้มๆที่เขาไว้ใส่ชงแบบพวกพิธีการ มันก็จะเข้มมากๆ อย่างเช่นพวกนี้เป็นต้น แต่น้องคนนี้เหมือนเป็นชาเขียวใบๆ เป็นฮับปะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน แล้วก็กรองแล้วไปเป็นชาใส แล้วก็อาจจะใส่นมเข้าไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่านางไม่ใช่ matcha เอางี้ดีกว่า ฉะนั้นอาจเทียบไม่ได้หรอก เราไม่อยากเอาไปเทียบเพราะมันไม่เหมือนกันอะ ไม่นับนะคะ แต่ถามว่ากลิ่นของนางอะสะใจเลย กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมา อ่ะต่อไป ร้าน โฮม โฮมพระรามเก้า โฮม matcha ไม่รู้ด้วยเหตุอะไร น้องมีผงขาวๆผงแป้ง <laughs> น้องหน้าเทานิดนึงนึกออกปะเธอ น้องมีความแบบผงแป้งลอยๆข้างบนนิดนึง นมหรือเปล่านะ คอฟฟี่เมทหรือเปล่านะ อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันลอยขึ้นมา หน้าน้องก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าคนที่เหลือ อืม นางนั้นขมแหละ แต่ฉันว่านางขาดความนัว เฮ้ย นางไม่แย่เว้ย นางเป็นชาเขียวที่ขม ใกล้ๆโอมาเทโอมาเทขมกว่านิดนึง แต่ก็ก็คือขมระดับเดียวกัน แล้วก็นมข้น คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่นมข้นหวานนะ คือเหมือนกับตัวนมมันแบบ มันก็คงใส่นมสดผสมกับชาเขียว รสมันก็เลยหนักๆแหละ แต่ว่าคล้ายๆฉันว่านะ ฉันว่ากลิ่นชามันหอมได้กว่านี้อีกนิดนึง แต่ความขมนางโอเค ใช้ได้อยู่ ถ้าเห็นหน้าเทาก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมหน้าเทาวะ แต่ว่าโอเคนะ นี่ เซเว่นซัน ที่เพื่อนๆฉันหลายคนมากบอกว่าช่วยไปกินที แต่น้องอ่ะ อันนี้น้องก็มีความน่าหื่นอีกแล้ว น้องเหมือนมีฟองนมข้างบนเว้ย เหมือนนางใส่นมที่ตีขึ้นฟองอ่ะไว้ที่ด้านบน ฉันว่าน้องเขาร้ายนะคะ เขาแอบแต่งหน้าเบาๆในการแข่งขันครั้งนี้ คนอื่นแต่งจางๆ น้องแต่งหน้าจัดๆเห็นออกไหมมันก็เลยดูน่ากิน เห็นฟองแล้วมันรู้สึกฟลัฟฟี่ อุ้ย อุ้ย คนคนนี้ก็ดี ขอกินน้ำเปล่าล้างปากก่อนเลย คนคนนี้ก็ดี เฮ้ย อีกรอบ one more time เพราะว่าเขาดี เราก็เลยอยากลองอีกรอบ ฉันชอบชาเขียวรสแบบนี้ เป็นชาเขียวที่เข้ม ขม แต่ไม่มีรสสาบของความขมที่ปลายลิ้นเนี่ยหรอปะมันจะไม่มีผงผงติดลิ้น แล้วมันก็จะหวานลึกๆที่โคนลิ้นเว้ย มีความแบบกินแล้วแบบมีรสหวานอยู่ในอยู่ในแบบช่วงเนี้ย ช่วงคางช่วงคอ มันจะอมหวานโดยที่แบบโอเคมันหวานน้ำตาลแหละ แต่หวานน้ำตาลมันจะหวานปลายลิ้น แต่เนี้ยเหมือนมีความหวานของชาอยู่ที่โคนกับตรงกระพุ้งแก้มอยู่ ชอบแบบนี้เลย ขมสะใจดีว่ะ นี่เซเว่นซันใช่ปะมีหน้าเพื่อนบอกหลายคนให้ไปกินอยู่ อร่อยแน่นอน ก็อร่อยจริง แล้วพอมันผสมกับตัวนมอ่ะ น้องคือ น้องคืออร่อยแบบกลมกล่อม ใช้คำนี้ได้เลย แล้วนิ่มนวลนี่นะ เป็นกลมกล่อมที่รสแบบไม่ได้จัดจ้านไปทางขมมากๆ หรือแบบอะไรมากๆ แต่ว่าแบบนวลๆดี ชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ใช้ได้เลย รักคนนี้ อ่ะมาต่อ ที่ เทียรี่ค่ะ ทีลิลลี่ ไม่ใช่เทียรี่ ทีลิลลี่ค่ะ ด้วยความสัตย์จริง again ไม่ได้โกหก ฉันว่าอาจจะมีผิดพลาดทาง delivery หรือเปล่า ชาน้องจะ ไม่ค่อยเข้ม อืม ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่แต่แต่ชานางหอมเว้ย กลิ่นกลิ่นหอมของนางไม่ได้แบบกลิ่นหอมที่โดด แต่ว่าแบบมีกลิ่นหอมของชาที่ตัวอื่นไม่มีอะแต่ไม่รู้เป็นชาอะไรนะ แต่มีกลิ่นหอมนิดๆที่จมูก ถือว่าใช้ได้ แต่ถามว่าเข้มไหม ขมไหม ไม่นะแบบไปทางนมมากกว่า ยังแบบยังไม่ได้เข้มมาก อืม ก็เลยยังไม่ได้ถูกใจนี่มากไง นี่ชอบแบบสายแบบโกสุดอะไปให้สุด ชอบแบบนั้นมากกว่า มาค่ะ ต่อไปที่ร้าน Spring Specialty Matcha จากสัมมากร นี่ร้านนี้แฟนน้องชายซื้อมาให้ สีน้องคนนี้ก็สวยนะ สีแบบ สีเขียวจะอ่อนๆจัดๆ ซึ่งตอนนี้สั่งมาสองตัว คือ Sin Wave กับตัว Sunrise เขาบอกว่า Sin Wave เนี่ยทำจากชาเขียวสามสายพันธุ์ อาจจะเกียวโตสองที่แล้วก็คิวชูหนึ่งอันมั้ง ตัวนี้ก็ Sunrise ก็คือเป็นชาเขียวแต่ไม่ระบุสายพันธุ์ ใส่นมธรรมดา ชิมจาก Sunrise ก่อนดีกว่า แต่สีคือค่อนข้างต่างนะ Sin Wave คือเขียวแบบสวยงามเลยเขียวมรกตอะมีความเขียวแล้วก็แบบ ไม่รู้สีเขียวแบบนี้ชอบชอบคล้ายๆแบบ Seven Sun มันจะแบบเขียวอ่อนแต่ก็ติดเข้มเขาเรียกเขียวอะไรวะ เขียวใบตองเหรอ I don't know ประมาณนั้นแต่ว่าชอบสีเขียวแบบนี้ สีเขียวของ matcha ที่อร่อยอะค่ะ <laughs> อืม อันนี้ก็ขม อมหวานนิดๆ อันนี้ก็นุ่มนวลนะ น้องคนนี้ก็นุ่มนวลดี Sunrise ใช้ได้ ต่อกันที่ Sunset ไม่ใช่ต่อกันที่ซิน ซินอะไรวะ ต่อกันที่ Sin Wave ฉันจำได้ ฉันก็แค่อาจจะมีมึนหน่อยวันนี้มันหลายพันเกินไป อืม น้องคนนี้อร่อยกว่ามากเลยอะ อืม มันคือ มันค่อนข้างต่างอย่างเห็นได้ชัดนิดนึง ถ้าเกิดกินเทียบนะ ถ้าไม่กินเทียบก็อาจจะพอดีที่น้องคนนี้ แต่ว่าพอ พอกินเทียบปั๊บน้องคนนี้คือกลิ่นหอมของชามันแบบ มันขึ้นกว่ามาก แล้วมันก็มีกลิ่นขม รสชาติที่ขมกว่านิดนึง แล้วมันก็นวลกว่าแหละ ด้วยความที่แบบ ชาฉันว่าชาเขาหวานกว่านิดนึง ไม่ใช่หวานน้ำตาลอย่าลืม มันหวานชาเว้ย ฉะนั้นแบบพอกินแล้วรสมันเลยกลมกล่อมกว่า นัวกว่าแหละคือสิ่งนี้ ฉันชอบ Sin Wave I love อร่อยเลยแหละ อ่ะ ขอเริ่มเรียงลำดับตัวท็อป อ่ะ ต่อกันที่สองร้านสุดท้ายของเรา เอาคนนี้ก่อน เฮ้ย เธอว่าวันนี้ฉันจะนอนหลับกันปะ ฉันนี่แหละฉัน ถ้าฉันชิมเสร็จฉันก็ต้องไปนั่งกินต่อ ฉันไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันจะรอดถึงอะไร นึกถึงตอนกินชานมไปที่กินแหลก ตีสามตายยังบอก ถามอยู่ นอนไม่หลับค่ะ อันนี้กินหกร้านเลยนะ วันนี้ฉันจะรอดหรือเปล่า มารอดูกัน ร้านที่ไม่อยากจะบอกแต่นางนางไม่ใช่เด็กเส้นนะ นางเป็นร้านที่ฉันรัก แล้วฉันก็รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ฉันก็จะกินนางประจำ นางไม่ใช่เด็กเส้น วันนี้จะขอพูดด้วยความสัตย์จริงค่ะ จะไม่มีเด็กเส้นในที่นี้เกิดขึ้น อันนี้ไม่ได้เส้น อันนี้รสชาตินางใกล้กันมากเลย ด้วยความสัตย์จริง ฉันว่ารสนี้ พีชคือนี่นะ เอาใหม่ ร้านพีชเมนูที่สั่งมาคือพาสเทล matcha เป็นชาเขียวใส่นม พาสเทล matcha ซินเวฟ เซเว่นซัน สามตัวนี้ใกล้กันมาก คือความอร่อยคือชาเขียวที่เข้มข้นและอมหวานที่ปลายลิ้นและโคนลิ้นหวานตรงพุงแก้มอะ แล้วแบบหอมกลมได้แบบรสชาติกลมมากๆอะไอ้สามตัวนี้ตัวอร่อยอร่อยมาก อันนี้คือตัวท็อปของดิฉันตอนนี้ ต่อกันร้านสุดท้ายชื่อมิตรที่ไม่เคยได้กินอยากกินมาก แล้วก็ไม่ได้กินสักที
แล้วก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าด้วยนะ
แล้วก็ประเด็นคือ ร้านเขียนว่า mtch ดิฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอ่านว่ามิชคือถูกต้องหรือเปล่านะคะ mtch ค่ะ มา อันเนี้ยจริงๆเมนูนางคือเยอะโคตร เป็นแบบ เป็นร้านที่สั่งแล้วตกใจกับการสั่งมากว่าแบบ วิธีการชงแบบ สมมติชาเขียวใส่นมใช่ป่ะนางมีวิธีการชงประมาณแปดชนิดให้เลือกว่าจะเอาแบบไหน ฉันก็แบบยากจัง แต่ก็เลือกมาแล้วล่ะ อ่านมาแล้วคิดว่าแบบนี้น่าจะดี แต่ว่าตอนแรกคิดว่าเป็นแบบใส่นมทั้งคู่ นางใส่นมอันนึงอันนึงไม่ใส่นมว่ะ ฉันเข้าใจผิดเอง อูจิฮิคาริไม่ใส่นมนะเราจะไม่นับอยู่รวมในแพรนี้นะ เราจะขอชิมแยกเพราะว่าอยากกิน ตัวนี้น้องคืออะไรอ่ะ อ่ะแป๊บหนึ่ง น้องคนนี้ชื่อ matcha โควิสลาเต้ เป็น double เป็น double โอคุมิโดริเว้ยคือตัวนี้ โอคุมิโดริคือชื่อพันธุ์ชาเขียวนะคะ ฉันรู้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอีกร้านหนึ่งก็มีเหมือนกันโอคุมิโดริ คือร้านเนี้ย เนี่ย น้องซินเวฟเนี่ยผสมโอคุมิโดริกับอีกหลายตัว อีกสาม อีกสองตัว นี่ก็โอคุมิโดริ แต่เป็น double นะ แสดงว่านางต้องเข้มข้นมากๆ itadakimasu เฮ้ยอร่อยจริง อร่อยอยู่ คนนี้ก็อร่อย คนนี้เป็น เป็นชาเขียวที่หวานที่สุด พูดยังไงดี ไม่ใช่หวานน้ำตาล แต่หวานชาเขียวที่สุด หวานกว่าสามตัวนี้กะ คือมันมีความหวานลึกๆตรงโคนมากๆเลยอะ แต่ แต่นะ เราว่านมนางอาจจะยังไม่ผสมยังไม่นวลเท่า เท่าคุณสองคนนี้มั้ง คุณสามคนนี้คือนม พอผสมกับนมแล้วมันยังมีความนัว อมอมนวลนวลกว่า อืม อีกรอบหนึ่ง อืม แต่ว่านางชานางหวานจริงๆว่ะ อร่อย อ่ะ แรงเดียวกัน ได้เวลาประกาศผลการแข่งขัน ตอนนี้คือน้ำตาลื้นมากอะทุกคนค่ะ มีความกินเยอะๆแล้วมันก็แบบลมมันตีแล้วมันก็ขึ้นมาถึงเนี้ย แต่เราจะ set up ลงไปแล้วกินต่อ ตอนนี้นะคะ คัสสิบเจ็ดล้านออกมา ตัว top เลยนะที่ชอบตัว top ในใจของวันนี้คือสี่คนนี้ ปิ๊ง นางใกล้กันมากเว้ยจริงๆ ฉันว่ามันตัดสินใจลำบาก ถ้าฉัน ฉันอย่างนี้ได้ปะ เมื่อไหร่ที่ฉันไปใกล้ หรือฉันเดินทางไปใกล้ร้านไหนฉันกินร้านนั้นแหละ เพราะว่าฉันว่ามัน มันใกล้กันมาก รสชาติส่วนโดยรวมสี่ตัวนี้คือรสชาติคล้ายคลึงกันคือ เป็นชาเขียวที่เข้ม อมหวานด้วยตัวชาของมันเอง ไม่ด้วยตัวน้ำตาล คือนางคงใส่น้ำตาลเพิ่มฉันไม่นับ แต่ฉันหมายถึงว่าตัวชานางหวานเว้ย และ blend ด้วยนมที่แบบสดนมสดที่อร่อยอ่ะ ไม่มีการใส่นมข้นหวานแน่นอน เพราะไม่ ไม่มีกลิ่นเคมีเว้ย กินแล้วมันก็เลยแบบกลมกล่อมที่สุด สี่ตัวนี้ฉันยกให้เลยค่ะของวันนี้ค่ะ อร่อยทั้งสี่ตัวเลย พูดจริงๆ ด้วยความสัตย์จริงวันนี้ไม่มีการโกหกเกิดขึ้นในที่นี้ค่ะ ดีทั้งสี่ตัว ฉันแบบตอนแรกฉันอะเอาจริงๆฉันคือฉันกินชอบกินพีชมาก ฉันได้เทใจไปให้พีชใช่ปะแต่วันนี้พอกินเรียงกันอะพวกนางไม่แพ้กันเลยสักคนอะอร่อยจริงๆ ย้ำอีกรอบนะคะ เซเว่นซันชาเขียวนะคะ แล้วก็ Spring Specialty matcha ของสัมมากร Peace Oriental Tea House ที่เอกมัยแล้วก็ทองหล่อมีหลายที่มั้ง แล้วก็ มิทที่อารี ดีหมดทั้งสี่ตัวนี้ค่ะ มิทนี่คือ Double โอคุคุโมรินะคะ Peace คือ Pastel matcha ถ้าใครได้ไปลองอยากให้ลองสี่ตัวนี้ บ้านใครใกล้ ใครผ่านไปที่ไหนที่ใกล้สี่ร้านนี้ จงเข้าไปลิ้มลอง ฉันเชียร์จริงๆว่าอันนี้ดีจริงๆ กราบ รู้สึกว่าโลกนี้จะสดใสถ้าเกิดทุกคนทำมันออกมาอย่างมีคุณภาพ แบบนี้ฉันรักเขาทั้งสี่คนเลยค่ะ และเราขอจบเทปวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเราต้องไปจัดการกินชาให้หมด แล้วก็พอเหลือบตาเห็นขยะพลาสติกที่มาในวันนี้แล้วก็อยากจะขอโทษโลกที่ทำให้ร้อนขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็อยากจะรีวิวอะแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วยใช้แก้วส่วนตัวไม่ได้ ถือว่าให้เราเถอะนะ แต่ถ้าต่อไปโควิดหายแล้วใส่แก้วส่วนตัวนะคะทุกคน จะได้ช่วยโลกโลกร้อนเนาะ บ๊ายบายวันนี้ ไปก่อนละเด้อ แล้วก็มาลุ้นกันเด้อว่าวันนี้ฉันจะได้นอนเตียงอะไร <laughs> เยอะมากแม่ มันเป็นสีสันให้ฉัน
สองคนนี้เอาตัวไหนบ้าง
อันนี้ค่ะ
อันนี้ฮะ
เซเว่นซัน
เซเว่นซัน
อันนี้อร่อย
กับ
มิช
กิฟกิฟเอามีเหรอเพราะอะไรเพราะอะไรไหนบรรยายดิ
ใช่ มันมันนัวเดียว <laughs> บอกไม่ถูก
สามอันนี้ดีหมดเลยจริงๆสามอันนี้นี่แบบดี
เออจริง
ไหนไหนตัวไหนบ้าง
ตัวท็อปอ่ะมีอะไรบ้าง
มีอันนี้
ชูขึ้นมา
พีซ
มีอันนี้
เซเว่นซัน
อันนี้
แล้วก็อันนี้
จริงๆสี่นะ
ก็สี่ไหม
นี่อะไรก็
มัน
สี่
ไม่รู้
ก็เรื่องเหมือนฉันนะเอาจริงๆสปริง
สปริงมัชชาแล้วก็มิช
ก็สีตัวท็อปไปแหละเอาจริงๆ
อืม
คือมันกินแล้วมันค่อนข้างแตกต่างอะไม่ได้ด้วยความสัตย์จริงแล้วมันแตกต่างจริงเลยแต่กล้องเลือกอันนี้ค่ะเหมือนกันใช่ไหมคะแต่กล้อง
เราเลือกเซเว่นซัน
แต่กล้องเลือก Seven Sun ฉันไม่รู้สิวันนี้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยบางตัว
ใส่ fact กับ emotion นะคะ
สาย emotional ที่แบบให้ความรักลูกๆแต่ละคนไปด้วยวันนี้ก็ความจริงโดยที่ไม่ต้องมี emotion เลยค่ะเฮ้ยเมียเนี่ยนี่นี่ชิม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 
มันละลายแล้ว
คนนี้ค่ะ
อ๋อที่พี่บิมบอกใช่ไหม
เพราะว่ามันละลายแล้วแปลกอ่ะชิมไหมลิ้นเพี้ยนแล้วจืดอ่ะ
ไม่นัวฮะ
อืม
นางเอาความนัวมาว่ะฉันว่านางวัดจากความนัว
อืม